ไปทุกคน ดอกไม้มาไหว้กันเยอะเลย
ตรงนี้ปะ
นี่ไง
นี่ไงปิงปองนี่ไง ขอให้แล้วงวดนี้
อ่ะทุกคนให้ดูก่อนนะ ตัวแรกที่ผมเห็นนี่ก็คือตรงนี้แหละ สามเจ็ดนะทุกคนนี่นี่ตัวแรก
รอบที่แล้วอ่ะ
อืม อยู่ตรงนี้นี่
ก็คือเลขเข้าของที่พี่มง
กี่โมงอ่ะ
ใช่ สามเจ็ดนะครับ ก็เห็นเป็นรอยดำๆเนาะ ผมก็เลยให้เลขไปเลย สามเจ็ด ตอนแรกมองเป็นห้า ห้า ห้าเจ็ดเนาะ แต่ แต่ก็ไม่รู้ทำยังไงไปลงว่าเป็น สามเจ็ด เฉยเลย เลขก็เลยเข้าเลย
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ที่โต๊ะเหรอ
นี่ไง อืม โอเคครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรา ไปส่องเลขกัน เดี๋ยวไปไหว้แม่ตะเคียนแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนครับ ไปครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนนะครับ มาขอโชคอยู่ที่บ้านตะเคียนร้างหกศพ อยู่ที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ต้องบอกว่ารอบที่ผ่านมาทุกคนเลขเข้า สามเจ็ด นะครับ สามเจ็ด อ่า ให้เลขตัวนั้นก็คือไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเลยก็คือ สามเจ็ด ตรงๆไปเลยนะครับ ก็หวังว่า ท่านผู้ชมที่ได้รับชมคลิปวันนั้นจะได้รับโชคนะครับ แล้ววันนี้ผมพาทุกคนมาขอโชคอีกแล้วท่านผู้ชมอยู่ที่ อ่า บ้านร้างแห่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อ่า เราจะลงคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ ถ้าเราส่องตัวไหนไป ถ้าท่านผู้ชมเห็นเลขชัดเจนก็อย่าลืมนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้พวกเราด้วยละกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมคนส่องเลขไว้คนใหม่และมาดูอองมาขอโชคให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ เดี๋ยวผมบอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางหรือศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆณบริเวณแห่งนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวเราไปไหว้กันครับ ไปครับทุกคน ทำไมชุดนี้มันแกว่งตลอดเลย
อืมฮึ
ดูดิ มันโดนลมนะ แต่มันน่ากลัว มัน มันปลิวตลอดเลยอะ
เดี๋ยวเราจะบอกกล่าวเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะกุมารแม่ตะเคียน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่นะนะ สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเรา
ท่องนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
ท่องนะโมสามจบนะครับบอกกับเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็บอกกับ ดวงวิญญาณที่อยู่สถานที่แห่งนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ
สา
สา ธุ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
บอกกล่าวในวันนี้เราทั้งสามช่องเนาะคนส่องเลข บอกเลขคนใหม่เนาะ
ครับวันนี้เราต้องสามช่องนะครับมาขอโชคขอลาภนะ แล้วก็เอาจะเอาเลขเด็ดไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเนาะดวงวิญญาณต่างๆ หรือไม่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้เนาะที่ทำให้คนส่องเลข
เห็นเลข
ได้เห็นเลขไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านในรอบที่ผ่านมา
สามเจ็ดเนาะ
สามเจ็ดตรงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ เราจะได้ดาขอที่ขอไปวันนี้จะได้เลขอะไร ฝาก เอฟ ซี ทางบ้านขอให้ทุกคนอ่ะได้โชคกันทุกคนเด้อสาธุ
เดี๋ยวผมเอาไปให้
นะครับ
เดี๋ยวอองเอาไปให้กุมารเดี๋ยวพี่ไปให้เจ้าแม่องค์นู้น
โอเคปักผม
ของพี่มง
เอาก็ต้องเอาเอาธูปไปปักที่ที่กุมาร
มีน้องกุมารเนาะเดี๋ยวเอา
สาธุนะครับเดี๋ยวเรา
ของของให้น้องกุมารนะครับเรียบร้อย
ส่วนกลางนะทุกคนนะ
น้องกุมารก็ให้เลขศูนย์สองแล้วเนี่ย
อ่ะเรามาให้ศูนย์สองเหรอ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต้องบอกว่าเราเนี่ยมาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะ
ตรงนี้
ก็เดี๋ยวดูกันละกันว่านี้จะได้เลขอะไรไปฝากนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจุดธูปเลขมงคลไว้หนึ่งดอกนะทุกคน
อยู่ตรงกลางเลยหนึ่งชุดพอ มีเสียงท้ายเลยไหม
อ่ะเดี๋ยวเราจุดธูปเลขมงคลนี่เอา
อืม
ดีละ
มันเป็นจุดเนาะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจุดธูปเลขมงคลอันนี้นะทุกคนนะก็เผื่อใครที่อ่าที่ต้องการเลขไม่ว่าจะของไทยของลาวก็ลองดูรอบนี้นะทุกคนเนาะสาธุใครเห็นใครเห็นรอบไหนก็เอาไปเล่นรอบนั้นนะทุกคนนะสาธุสาธุปังๆนะครับ
สาธุสาธุนะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาลาภะลาภะจงมาหาข้าพเจ้าและ เอฟ ซี ของข้าพเจ้าทุกคนด้วยเถิดสาธุ
ทุกคน สาธุปังๆเลยเอางี้ทุกคนวันนั้นผมจับปิงปองแล้วได้หนึ่งเจ็ดเลขไม่มา วันนี้ผมจะเสี่ยงเซียมซีแล้วกันนะครับผมเอาเซียมซีแล้วกันทุกคน
หนึ่งเลขหนึ่งตัวหนึ่งพอ
ใช่
ถ้าเลขหนึ่งตัวขอเอาศูนย์ใส่ไป
อ่าจะลองดูนะทุกคนเนาะ
เราจะเสี่ยงเซียมซีให้กับทุกคนเนาะ
ปังๆให้นะครับ ตัวแรกมาแล้วทุกคน
สองสาม
สองสามคนสี่สองสาม
พอละ
สองสาม
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวสองสาม
ก็จะมีเลขหนึ่งตัวด้วยนะ
สองสามสามสองพอละ
ก็ได้เลข สองสามเนาะ สองสามแล้วก็เติมศูนย์เข้าไปเป็นสองสามศูนย์เนาะก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับก็ลองหวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกับพวกเรานะครับไปเดี๋ยวเราไปลองหาเลขตาม เสาตะเคียนกันดูท่านผู้ชมว่าจะมีเลขอะไรนะครับไปดูกันครับ ทุกคนรอบนี้ยังไม่ทิ้งนะครับยังไม่ทิ้งเลขนี้นะ เลขนี้ยังไม่ทิ้งนะทุกคน อ่าเลขนี้ไปด้วยนะอย่าลืม หกห้าศูนย์นะ ยังไม่ทิ้งนะครับยังไม่ทิ้งนะทุกคนยังเอาอยู่นะเออเลขนี้นะครับ คิดว่าไม่แน่นะทุกคน เราพยายามเดินส่องให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้เอา เลขนี้ติดไว้ก่อนนะเผื่อจดจดไว้ก่อนนะครับจดไว้ก่อน เอาแบบที่หลอนๆ สถานที่มันก็วังเวงอะทุกคนเนาะ คือเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่แล้วเนี่ย เนี่ย เริ่มผุเริ่มพังแล้วทุกคนฝั่งนี้นะ เริ่มพังแล้วนะครับ ทุกคนก็ดูวังเวงน่ากลัวดี นะครับ เราพยายามส่องเลขให้กับทุกคนนะ เสียงอะไรทั้งนี้ เสียงมันวังเวงอยู่นะตรงนี้มันมีแซกๆอะไรสักอย่างทุกคน หรือเสียงฝนตกเหรอ นี่ทุกคนมีรุ่นรอยอะไรนี่ มีรอยด้วยเลย วังเวงอะ ไม่อยากแหงนขึ้นไปข้างบนเลยทุกคน ด้านบนบ้านเขานะ กลัวเหมือนกันนะ ธรรมดานะทุกคนบ้านร้างนะไม่มีคนดูแลนะทุกคน ดูรกไปหมดเลยนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมก็เดินมาฝั่งนี้คนเดียวนะ สองคนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็เลยเดินมาทางนี้นะครับผมก็มาดู ลองดูนะครับว่าจะมีเลขอะไรไหม ตามเสาเนาะถ้าเผื่อมีแบบ โหย ไม่อยากจะแหงนขึ้นไปเลยอะทุกคนบนบ้านนะดูดิน่ากลัวมาก อืม เดินเข้ามาข้างในดีกว่านะทุกคนโอ้ตรงนี้อีกแล้ว ดูดิ
อันนี้งวดที่แล้วก็เขียนไว้ยังพี่
อืม
เลขเนี้ย
มีแล้ว
อ๋อหกห้าศูนย์เนี่ยนะ
อืม ทุกคนเดี๋ยวพยายามเดินดูกันก่อนนะทุกคนเผื่ออาจจะ มีตามเสานะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะทุกคน มีคนมาทำพิธีอะไรไม่รู้อะ
สักอย่าง
เออเนี่ยเนี่ยเขามีอะไรมาอุดด้วยเนี่ย เหมือนเป็น เหมือนเป็นรอยแป้งอะไรทุกอย่างทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ฝั่งนู้นอะ เนี่ยเป็นรอยเนี่ยขาวๆเห็นปะ
อันนี้มีเลขกับพี่
ฮะ
อันนี้มีเลข
เลขอะไร ไม่เห็นอะ ไม่มี ไม่เห็นเลยพี่เอ็ด
ใช่ในกล้องเห็น
อืม ปู ฮะ
เลขเหรอ
ใช่ตรงไหนเนี่ย
ไปตรงไหนเสาไหน
นี่ เป็นแนวเลย
อืม
ข้างบนข้างบน
คือ คาน
คาน ใช่ไหมทุกคนนี่ เหมือนเลขเลยข้างบน เอาไฟหลบหน่อย เนี่ย ใช่ไหม
ห้า
แนวเนี้ย ทุกคนแนวนี้นะนี่นี่นี่แนวนี้ มีเลขอะไรบ้าง
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เลขนี้ใช่ไหมไม่ใช่ห้าสองหนึ่งเนี่ย
ฮะ อ๋อห้าแปดหนึ่งนี่เหรอพี่
ห้าแปดหนึ่งอืม
ตรงไหน
นี่ไง
นี่เหรอ
เออ
อุ้ยตรงนี้ก็ชัดเนาะ
เนี่ยห้า
ทุกคนตรงนี้เหมือนชัดมากนี่
มันมีห้ามีแปดมีหนึ่ง
เออนี่เห็นไหม
ตัวใหญ่เลยนะแล้วแล้วแค่สามตัวเลยนะ
เออ ไม่อีตัวหนึ่งมันก็ไม่เหมือนหนึ่งนะลองเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเก้าเหมือนกันนะเนี่ยดูอันนี้นะ
เออทำไมของทำไมของหนึ่งของพี่มันเหมือนห้าล่ะเหมือนห้าเหมือนเก้าอ่ะ
เออ
เออแต่มันบวมออกมาเออของพี่เป็นเก้าอ่ะ
เออดิ
ห้าแปดเก้าเหรอ
เออเหมือนห้าแปดเก้าห้าแปดหนึ่ง
เออห้าแปดเก้าห้าแปดเก้าเก้าแหละพี่
เออ
เนี่ยแต่ห้าชัดห้ากับแปดนี่ชัดทีแรกก็นึกว่าเป็นสองเลยซ้ำไปนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ห้าแปดอ่ะห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งห้าแปดเก้านั่นแหละห้าแปดเก้าของพี่เป็นเลขเก้าเลยอ่ะเนี่ย
แปดเก้า ใช่
ของพี่มงคลเขาเป็นเลขเก้าเลยนะครับนี่นี่
ใช่นะตรงนี้นะทุกคนนี่นี่ตรงนี้
ใช่ใช่เนี่ยเหมือนเลขเก้าเลยนะ อ่ะดูดิของพี่มงคลเป็นเลขเก้าเลย
อืม
นี่
นะอุ้ยทำไมลมเย็นจังวะตรงเนี้ย
อืม
หึ เนี่ยลมมันตีตรงแขนเลยทุกคน เย็นมาก
เหมือนใครมาสัมผัสแขนอะ
เออ เย็นเลยทุกคน
ใช่ใช่
ท่านผู้ชมผมรู้สึก เหมือนวันนั้นเลยอะที่โดนสะกิดที่หลังอะเนี่ยเอาอีกแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยโดนอีกแล้วตรงเสาเลย อยู่ตรงเสาเนี่ย แปลก มันจะแบบ อยู่ๆมันก็จะเหมือนเสื้อเราไปแนบตัววืบคืออย่างเงี้ย เออ มันก็จะวืบเลยอะทุกคน เป็นไงมาดูออง
ยัง
เป็นไงบ้างไม่ได้เหรอ
เหมือนเลขนี้เหมือนแปดเจ็ดสี่เลยพี่
หืม
แปดหนึ่งเจ็ดกับแปดเจ็ดสี่ แต่เวลาถ่ายไม่เห็น
สีทองทองใช่ไหมเงินเงินใช่ปะ
อืม เออ
เออ
แต่เวลาถ่ายไม่เห็นมันกล้องมันอันนี้ไง
ใช่
มันดูตาเปล่าอยู่
ได้ยินเหรอ
จริง
จริงปะเนี่ย
จริง
อองอย่ามั่วนะ
เชื่อผม
ฮะ
เชื่อผมมันได้ยินเสียง
ทุกคนอองบอกได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบนนะ มีคนอยู่เหรอไม่มีนะ
จะได้ยินเสียง
มีใครอยู่ข้างบนไหมครับ มีใครอยู่ข้างบนไหมครับ นั่นอะไรอ่ะ ฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดูดิ
แต่เลขอ่ะ
วี เอส อ๋ออันนี้อะไร
เลขธูปมงคลออกแล้วนะครับ
เป็นไม้อะไรสักอย่างไม่รู้
วันนี้เนาะธูปมงคลของพวกเราเนาะ
วงเวงยังเลยทุกคน
ใช่
รู้สึกเหมือนยังไงไม่รู้
วันนี้ธูปมงคลเราได้หกสามแปด
เมื่อกี้อองมันได้ยินทางบนอะทุกคน มันได้ยินทางข้างบนมีเสียงอะทุกคน
ธูปมงคลวันนี้นะครับเราได้เป็นหกเป็น
เดี๋ยวลองดูตามองค์ปู่ก่อนนะทุกคน มีเลขอะไรไหม
ปู่เวท
เนี่ยองค์ปู่องค์ขาวๆเนี่ย มีไหม
มาดูเลือกธูปมงคลได้เลยครับ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอส่องเลขธูปมงคลให้ทุกคนดูก่อนแล้วกัน นะครับเลขนี้นะครับ อืม เลขเดิมปะเนี่ย
เดินที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เลขสวยนะ
เหรอ หกสามแปด รอบที่แล้วที่นี่ได้เลขอะไร หกสาม
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์ที่นี่เหรอ
อืมประมาณศูนย์ศูนย์นี่แหละ หกเก้าศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ย
อ่ะทุก ทุกคนเลขนี้นะทุกคนเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะ หกสามแปดนะทุกคนนะ อาจจะได้รับโชคก็ได้ นะครับลองเอาไปตัดเล่นนะครับก็อย่างที่บอกเนาะไม่หวย รัฐบาลไทยหรือว่าจะหวยลาวก็แล้วแต่ทุกคนก็ลองดูนะครับ
อ๋อมันมีเลขท้ายอยู่เลขนึง
ซื้อติดไว้ด้วยนะครับก็เผื่อจะเป็นโชคเนาะใครเห็นเลขนี้งวดไหนก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ
หก หก นะ
โอเคเนาะทุกคน ปังๆมีโชคกันทุกคนเด้อนะครับ
เลยนะ นี่ไงหก
กับเสาเนี่ยผมยังไม่ได้เห็นเลขนะทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปหาเลขที่เสาให้ได้ก่อนนะทุกคน ก่อนที่จะได้เลขอ่าครบนะครับก็คือจะมีเลขธูปมงคลกับที่เสาตะเคียนนะทุกคนถึงจะได้เลขครบเนาะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับไป อืม อ่ะทุกคนนะครับผม
เห็นไหมพี่
ผมเห็นเลขนี้นะ
เลขหนึ่งสองเลยนะ
ได้หนึ่งสองแล้วก็สี่
หนึ่งสองสี่เลยนะ
ตรงนี้เนี่ย
เราเรานี้จบก่อนเดี๋ยวเราไป
จะบอกว่าตรงนี้นะทุกคนนะผมแบบว่า ถ้าไม่มาผมว่ามันผิดปกติ คุณดูตรงนี้กันนะทุกคนแบบว่า อันนี้มันก็เป็นความบังเอิญที่ผม ได้เห็นนะทุกคน มันชัดจริงๆชัดมาก เนี่ยมันเป็นเลขตามนี้เลยทุกคน เห็นไหม
เก้าศูนย์สอง
นี่นี่ แล้วมีเจ็ดตัวนี้ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเลขเลขอะไร
เก้า
เก้าศูนย์สองเจ็ด
เจ็ดมันกลับหัวนะ
นี่ก็เจ็ดไง
ก็ใช่ไงมันกลับ
มันจะอยู่ทางไหนมันก็เจ็ด เก้าศูนย์สองเจ็ด อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ ใช่ไหม หนึ่งหรือเจ็ดก็ได้แต่แต่
เก้ามันเป็นรอยรอยถลอกของ
แต่ผมบอกว่ามันเหมือนกับว่าอ่าเขาจงใจให้เพราะทุกอย่างอ่ะมันถูกลอกไปหมดเลยมันเลยจงใจให้เลขแบบเนี้ยทุกคน เหมือนให้ให้คนที่เข้ามาขอโชคขอลาภจะได้เห็นอะไรเงี้ยเนี่ยมันขึ้นมาแบบ
เก้าศูนย์สอง
เนี่ยชัดมากทุกคน คือมันเป็นเลขที่ขึ้นมาเลยอะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยอะทุกคน
ซึ่งซึ่งไม่น่าจะเป็นเลขได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่คือเหมือนเขาจงใจที่จะให้คือที่ตรงอื่นๆอ่ะมันหลุดไปแล้วมันก็เกาะกันเป็นทึบอ่ะไม่เป็นเลขใช่ไหมแต่ตรงนี้มันเป็นเลขเลยเนี่ย สามสี่ตัวสามตัวนี้
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามอ่ะ เก้าศูนย์สอง
เก้าเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สองเจ็ด ชัดนะค่อนข้างจะชัดเลยอะเอาแบบว่า
เก้าศูนย์สองหนึ่งนี่เหรอ
เก้าศูนย์สอง เจ็ดหรือหนึ่ง
แล้วก็หนึ่ง
ก็มันเป็นตัวแรกที่มันเอ้ยมันเป็นตัวเดียวที่เหลือตอนเนี้ยที่ผมเห็นแล้วมันรู้สึกว่า มันชัดตาที่สุด
ทัดทัด
อืม
ทัดใจสัมผัสใจ
มันแบบว่าเห็นปุ๊บเฮ้ยมันต้องมาแน่ๆอะไรเงี้ยทุกคนมันเป็นตัวเนี้ย
ที่ผิดธรรมชาติ
อืมมันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติคือจริงๆมันเป็นสีแบบนี้ใช่ไหมล่ะแต่นี่มันลอกให้เหลือให้เลขให้เห็นเลขแบบเนี้ยโอเคแหละทุกคน น่าจะโอเคอยู่น่าจะชัดเจน เอางี้มันมีเลขอีกชุดหนึ่งที่อยู่บนต้นเสาเหมือนกันพี่เอสเอาไหม เลขเนี้ยชัดมากเหมือนกันซึ่งรอบที่แล้วพี่เอสเห็นเป็นแปดหนึ่งป่ะ
แบบหนึ่ง
แต่ตอนนี้มันเป็นแปดสอง
อ๋อ
ลองดูสิ
จะได้ยังไงจะเปลี่ยนแบบของได้ยังไง
นี่ไง แปดกับสอง ดูนะครับ นี่มันเป็นแปดสองทุกคน นี่นะ เห็นไหม ตัวเนี้ยเป็นเลขแปดตัวนี้เป็นเลขสอง หุ้ยเอสมันเรียงกันมาจากชุดเลยนู่น ดูดิ เป็นแถวเลย
เจ็ด
เจ็ดแปดสองเหรอ
เจ็ด เจ็ดแปดสอง
เรียงกันมาเลยดิ
เจ็ดแปดสอง
อุ้ย หุ้ยใครเห็นของกูบ้าง ในชุดอะเป็นหน้าคนในชุดเป็นหน้าคน
มันเป็นเลขเจ็ด เออใช่
นี่
นี่เป็นหน้าคน
ตรงนี้ทุกคนเป็นหน้าคนอยู่ในนั้นเลยอยู่ในชุดเลย
ใช่ใช่มันคือเป็นหน้าคน
ไหน
นี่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 
ไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นเป็นหน้าคนนะแล้วก็แล้วก็เลขชัดมากนะในชุดเป็นหน้าคนแล้วเลขก็เรียงมาเป็นเจ็ด
นี่ ดูดิออง
เจ็ดเจ็ด
ดูในกล้องพี่ดิเป็นรูปหน้าคนอยู่ข้างในนี้เลย
เฮ้ยหมาก็เห่าด้วย
เออ คือทุกคนแปลกอะดูดิ
เจ็ดแปดสองเหรอ
เนี่ยเป็นรูปหน้าคนโผล่ขึ้นตรงนี้เลยนะ แต่ตรงเลขอยู่ตรงนี้นะนี่ทุกคนสามตัวเรียงเลย เฮ้ย เหมือนเขาเขาแอบดูอย่างนี้เลยอะทุกคน
เจ็ดนะ
เออตัวนั้นแหละเอส
ศูนย์หรือแปด
แปด
เอ่อ
สอง
สองหรือเจ็ด
ใช่
อืม
ชัดมากทุกคนอุ้ย ยิ่งหน้าคนยิ่งชัดเลย อุสาธุสาธุถ้าแม่ให้โชคก็ขอให้ปังๆนะแม่นะ เลขนี้นะ สาธุ
เจ็ด เจ็ดแปดสอง
แล้วทำไมชุดนู้นเข้ามาใกล้จังเลย ทำไมชุดหลังเข้ามาใกล้ตรงนี้จังเลย อุ้ย อุ้ย
พี่เอตกใจ
โอเคทุกคน เลขตามนี้นะครับ โอ้ยสยองเลยทุกคนเมื่อกี้ที่ยังอยู่เลยอะดิตรงเนี้ย เมื่อกี้ปรับ
เจ็ด
เอาถือดิ ถือก่อนอ่ะถือ นี่มันอยู่ในชุดด้วย สาธุนี่
เจ็ด
ตัวนี้ตัวนี้
ศูนย์สอง
แปดก็ได้
เจ็ดแปดสองเจ็ดศูนย์สอง
ใช่ ชัดเลยอ่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวสรุปเลขให้ฟังแล้วกันวันนี้นะครับก็ได้เลขประมาณนี้นะครับสุดยอด ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านร้างกำแพงแสนนะครับบ้านร้างตะเคียนนะครับหกศพบ้านตะเคียนร้างหกศพนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมกับบ่าวเอกคนใหม่แล้วมาดูออกมาขอโชคให้ท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะแล้วก็เลขแต่ละจุดท่านผู้ชมเราต้องบอกว่าเลขมันมีความค่อนข้างชัดเจนแต่เมื่อกี้ผมตกใจอยู่ตอนจะปิดท่านผู้ชม อ่ะตอนที่ตอนเห็นเลขชุดสุดท้ายใช่ไหมเราเห็นผมเองอ่ะในในกล้องผมเนาะผมเห็นเป็นเนี่ยมันเป็นเงาสะท้อนอยู่ข้างใน ในชุดตรงนี้ท่านผู้ชมแล้วก็เป็นหน้าหน้าคนอะ สะท้อนแสงอยู่ข้างในในในถุงพลาสติกตรงเนี้ยเออแล้วเราก็เห็นเลขตรงนี้ด้วยเนาะก็มีความชัดเจนเป็นรูปผู้หญิงเลยนะครับเลขที่ได้ตรงนี้ท่านผู้ชมเราต้องบอกว่าเป็นเจ็ดแปดสองนะครับเจ็ดแปดสอง ส่วนตรงกระถางนี้ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์สองนะครับเก้าศูนย์สองหรือมีเลขเจ็ดพ่วงมาอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนเลขธูปมงคลจะเป็นเลขหกสามแปด ก็จะประมาณนี้ในการหาเลขที่นี่ท่านผู้ชมเนาะผมก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านเห็นเลขไหนเนาะก็เอาเลขนั้นไป
เป็นโชคเสียงดวง
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือท่านผู้ชมเห็นเลขไหนที่เราส่องให้ดูชัดเจนตี
พิมพ์มาบอกเราด้วย
อ่ะใช่พิมพ์เลข
นาทีที่เท่าไหร่อ่า
ใต้คอมเมนต์เนี่ยใช่บอกเราหน่อยว่าพวกคุณเห็นเป็นเลขอะไรเนาะก็วันนี้พวกเราทั้งสามช่องต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามช่องเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยที่รับชมคลิปวิดีโอของพวกเราสำหรับวันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
จริงๆ
มีตัวอึ่งน้อยอยู่ในนี้แปลกมากไม่เคยเห็นลายขนาดนี้
ศูนย์สามเจ็ด
เฮ้ยแปลกมากเออไม่เคยเห็นเลยทุกคน
เหมือนศูนย์สามเจ็ดเลยนะ
อยู่ใต้นู้นทุกคน
ปู่จะให้เลขเหรอ
เออนู่นน่ะดูดิ ไม่เคยเห็นมันเป็นลายอย่างเงี้ย
มันคล้ายๆศูนย์สามเจ็ดไหม
อุ้ย
แปลกไม่เคยเห็นอึ่งมีลายแบบนี้ ทุกคน เป็นครั้งแรกนะที่ผมเห็นเลขอึ่งเป็นเลขแบบนี้ทุกคนเกิดมาเพิ่งเคยเห็นจริงๆเกิดมาไม่เคยเห็นอึ่งที่มีเลขอย่างนี้ทุกคนดูดิ มันแปลกมากทุกคน เนาะ
อืม
เออมันมันมันเป็นเลขขึ้นมาเลยทุกคนทั้งหลังมันอะ
ศูนย์สามเจ็ดเลยศูนย์สามเจ็ดหรือ
เก้าเปล่า เหมือนเก้าสาม
เก้าสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดอ่ะ
มันเห็นเก้าสามตัวเดียวเลยองพี่อะ
เหรอ
อืม ก็คือสามวงใหญ่เลยนะสามวงใหญ่เลยนะก็คือวงลงมาจากข้างบนนู่นเลยนะแล้วก็เป็นเก้าตัวนี้ใช่ไหม
นี่มันเจ็ดมันเป็นแบบนี้
เก้ากับสามนะ อ๋อ อ๋อเจ็ดแบบนี้เลยหางสามไม่ได้เจ็ดใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อืมแล้วก็จะเป็นศูนย์สามเจ็ดเหรอ
ผมว่าเป็นเป็นศูนย์สามเจ็ดหรือเก้าสามเจ็ด
อืม ก็ได้
ประมาณ
เนาะ ก็ได้เนาะทุกคนใครชัดตัวไหนตีเลขให้เราด้วยนะทุกคนนะใครชัดตัวไหนเป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆที่ผมเห็นอึ่งที่มีลักษณะแบบนี้นะทุกคนต้องบอกอย่างนั้นเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่เห็นอึ่งมีลักษณะเป็นเลขอยู่ข้างหลังปกติเราจะไม่เห็นแบบนี้นะใช่ไหมทุกคนเนาะ อันนี้เป็นตัวแรกที่ผมเห็นเลยนะ เออแล้วมันอยู่กับองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยทุกคน เนี่ย มันอยู่ใต้เท้าองค์ท้าวเวสสุวรรณเลยอะ เออแปลกอะทุกคน
อืม เนาะ
เลขแปลกมากทุกคน นี่ ครั้งแรกเลยนะทุกคนสาธุสาธุปังๆเนาะ ใครเห็นเลขอะไรตรงนี้ฝากตีด้วยนะทุกคนฝากตีเลขมาด้วยนะอาจจะได้นะเนี่ยผมผมแต่ผมเห็นนะเก้าสามอะชัดเจนแหละเก้าสามชัดเจนมากๆเนาะ
เก้าสาม
ใครเห็นเป็นเลขอะไรเนาะอย่าลืมตีนะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาด้วยแล้วกันตัวนี้ท่านผู้ชมส่งท้ายแล้วกันนะเป็นเลขสุดท้ายนะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะทุกคนนะของแปลกๆมักจะได้โชคเสมอนะทุกคนนะสาธุสาธุปังๆครับ